แน่นอนครับต่อไปนี้คือบทสคริปต์วิดีโอ YouTube เกี่ยวกับกองทัพเรือไทยในปี 2026 ภาษาไทยความยาวประมาณ 13,000 ตัวอักษรเริ่มด้วยการแนะนำช่อง Rev and Ride และจบด้วยการชวนกดติดตามโดยไม่มีหัวข้อหรือหมายเหตุ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Rev and Ride แหล่งรวมรีวิวเจาะลึกด้านเทคโนโลยีทางทหาร กำลังรบทางทะเลระบบป้องกันประเทศและระบบการขนส่งยุคใหม่จากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกองทัพเรือไทยในปี 2026 ซึ่งเป็นหนึ่งในเหล่าทัพที่กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญ จากกองทัพที่เคยมุ่งเน้นเฉพาะการป้องกันชายฝั่ง สู่กองกำลังทางทะเลที่มีศักยภาพในการปฏิบัติการนอกชายฝั่งหรือ Blue Water Navy อย่างแท้จริงด้วยยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยเรือรบใหม่การจัดระบบกำลังพลและความร่วมมือระดับภูมิภาคทำให้กองทัพเรือไทยกลายเป็นหนึ่งในกองทัพเรือที่ต้องจับตามองมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยมีที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่งในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ด้วยชายฝั่งติดทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือหลักของโลก ภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ความตึงเครียดทางทะเลและกิจกรรมกึ่งทางทหารจากมหาอำนาจ ได้กระตุ้นให้กองทัพเรือไทยเร่งพัฒนาศักยภาพในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นภัยคุกคาม การคุ้มครองผลประโยชน์ทางทะเลการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปจนถึงการมีบทบาทในเวทีความมั่นคงร่วมภูมิภาค ณ ปี 2026 กองทัพเรือไทยมีเรือปฏิบัติการรวมกว่า 130 ลำครอบคลุมเรือฟริเกตติดอาวุธนำวิถี เรือคอร์เวตเรือ OPV เรือจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบก เรือสนับสนุนทางโลจิสติก และยังคงมีเรือบรรทุกอากาศยานขนาดเบาที่ถือเป็นหนึ่งเดียวในภูมิภาค ขณะเดียวกันกองทัพเรือยังมีแผนเสริมขีดความสามารถใต้น้ำด้วยโครงการเรือดำน้ำ การใช้ UAV ทางทะเลการพัฒนาอู่ต่อเรือในประเทศและการใช้ระบบเซ็นเซอร์และเรดาร์ที่ล้ำสมัยเพื่อตอบสนองสถานการณ์ทางยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนมากขึ้น เรือที่โดดเด่นที่สุดในกองทัพเรือไทยคงหนีไม่พ้น เรือหลวงจักรีนฤเบศรซึ่งเป็นเรือบรรทุกอากาศยานขนาดเบาแบบเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เดิมทีเคยรองรับเครื่องบินแฮเรียร์แต่ในปัจจุบันถูกดัดแปลงเพื่อรองรับเฮลิคอปเตอร์และอากาศยานไร้คนขับ ทั้งสำหรับภารกิจลาดตระเวนการปราบเรือดำน้ำการควบคุมพื้นที่ทะเลและการให้ความช่วยเหลือในภัยพิบัติ ในปี 2026 เรือหลวงจักรีนฤเบศรได้รับการปรับปรุงเพิ่มเติม ทั้งระบบเรดาร์ใหม่ระบบสื่อสารผ่านดาวเทียม การควบคุมอัตโนมัติและโครงสร้างดาดฟ้าที่สามารถปรับให้เหมาะสมกับอากาศยานประเภทใหม่ รวมถึงการบูรณาการกับระบบเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศของทั้งกองทัพเรือ ในด้านเรือฟริเกตเรือชั้นนเรศวรและเรือชั้นเจ้าพระยายังคงเป็นกำลังหลักของกองเรือผิวน้ำ โดยเรือเหล่านี้ได้ผ่านการอัปเกรดระบบบริหารการรบซาบ 9 LV จากสวีเดนทำให้สามารถยิงขีปนาวุธนำวิถี RBS-15 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ RBS-15 ถือเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือที่มีพิสัยไกล แม่นยำและสามารถหลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์ โดยในปี 2026 ระบบควบคุมการยิงระบบเรดาร์ตรวจจับเป้าหมาย และการบูรณาการกับระบบของ NATO ได้ถูกติดตั้งอย่างเต็มรูปแบบทำให้เรือฟริเกตเหล่านี้พร้อมทำหน้าที่ทั้งในเชิงป้องกันและโจมตีในระยะไกล นอกจากนี้ยังมีเรือคอร์เวตชั้นรัตนโกสินทร์และเรือ OPV ชั้นกระบี่ซึ่งได้รับการออกแบบและต่อเรือภายในประเทศโดยอู่ราชนาวีมหิดลอดุลยเดช โดยใช้เทคโนโลยีจากอังกฤษผสานกับการพัฒนาในประเทศ เรือ OPV ชั้นกระบี่ติดอาวุธปืนหลักขนาด 76 มิลลิเมตร ปืนกลอัตโนมัติและมีระบบเรดาร์ตรวจจับเครื่องบินและอากาศยานที่ทันสมัย มีบทบาทในการลาดตระเวนในเขตเศรษฐกิจจำเพาะ EEZ การปราบปรามการลักลอบทำประมงผิดกฎหมาย การป้องกันการลักพาตัวในทะเลและการควบคุมพื้นที่ทางทะเลในภารกิจร่วม อีกหนึ่งโครงการที่น่าจับตามองคือโครงการจัดหาเรือดำน้ำ S26B จากจีนซึ่งถือเป็นการฟื้นฟูศักยภาพการปฏิบัติการใต้น้ำของไทยที่ห่างหายไปนานหลายสิบปี เรือดำน้ำรุ่นนี้พัฒนาจากแบบ UI Class โดยใช้เทคโนโลยี AIP Air Independent Propulsion ที่ทำให้เรือสามารถปฏิบัติการใต้น้ำได้ต่อเนื่องยาวนานโดยไม่ต้องขึ้นสู่ผิวน้ำบ่อยครั้ง ในปี 2026 แม้ตัวเรือจะยังอยู่ระหว่างการสร้าง แต่กองทัพเรือได้เตรียมบุคลากร ชุดฝึกจำลองและสถานีทดสอบระบบไว้ล่วงหน้าแล้ว เพื่อให้สามารถนำเข้าประจำการได้ทันทีเมื่อเรือเสร็จสมบูรณ์ ในด้านสงครามใต้น้ำกองทัพเรือได้เสริมกำลังด้วยเรือปราบเรือดำน้ำที่มีระบบโซน่าลากใต้น้ำ ระบบยิงตอร์ปิโดและเฮลิคอปเตอร์ S-70B Seahawk พร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับเรือดำน้ำและอุปกรณ์ปล่อยทุ่นระเบิด ในภารกิจเชิงลึกกองทัพเรือยังเน้นการฝึกร่วมกับชาติพันธมิตร โดยเฉพาะการฝึกคอบราโกกับสหรัฐอเมริกา การฝึกร่วมในทะเลอันดามันกับอินเดีย และการฝึกต่อต้านเรือดำน้ำกับกองเรือญี่ปุ่น ซึ่งเพิ่มประสบการณ์การทำงานร่วมในสถานการณ์สมจริงอย่างต่อเนื่อง ในปี 2026 กองทัพเรือไทยให้ความสำคัญกับการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีภายในประเทศมากขึ้น โดยร่วมมือกับสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ GISTDA และหน่วยงานเอกชนในการพัฒนาระบบควบคุมอากาศยานไร้คนขับสำหรับลาดตระเวนทะเล รวมถึงระบบควบคุมอัตโนมัติสำหรับเรือบังคับจากระยะไกล USV ที่สามารถปฏิบัติการในพื้นที่เสี่ยงภัยโดยไม่ต้องใช้ลูกเรือ ความปลอดภัยทางไซเบอร์เป็นอีกหนึ่งด้านที่กองทัพเรือไทยให้ความสำคัญ ในปีนี้ได้มีการจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการไซเบอร์ทางทะเลขึ้นโดยเฉพาะ เพื่อรับมือกับการแทรกแซงระบบเรดาร์ การรบกวนดาวเทียม และการเจาะระบบควบคุมอาวุธจากภายนอก โดยมีการติดตั้งระบบป้องกันการโจมตีไซเบอร์ขั้นสูง และการซ้อมรบจำลองสถานการณ์ทางไซเบอร์ร่วมกับหน่วยข่าวกรองและกองทัพบก ในภาพรวมกองทัพเรือไทยในปี 2026 ได้พิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่เพียงกำลังรบที่คอยเฝ้าระวังน่านน้ำอีกต่อไป แต่ได้พัฒนาตัวเองให้เป็นกำลังป้องปรามและร่วมรักษาสันติภาพในภูมิภาคที่มีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรือหลวงจักรีนฤเบศร เรือฟริเกตที่ทันสมัยเรือดำน้ำที่กำลังจะมาถึงหรือความร่วมมือกับนานาประเทศทั้งหมดนี้ล้วนสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของกองทัพเรือไทยที่ต้องการเป็นกำลังทางทะเลที่มีความมั่นคง ทันสมัยและพร้อมตอบสนองต่อภัยคุกคามในทุกมิติ หากคุณชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง Rev and Ride แล้วพบกันในตอนต่อไปครับ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการรูปภาพกราฟิกประกอบหรือเวอร์ชันตัดย่อสำหรับโพสต์โซเชียลมีเดียแจ้งได้นะครับ